นี่ไงสัมภาษณ์พี่ ใครแอนนาเสือ ไลฟ์สดแล้วเหรอ ใช่แล้ว
พี่นานาเสือกันก่อนไหมทุกคน
มีมดีหรือมีไม่ดีมีดี
สรุปว่าเป็น
ไอ้นาห้าหกเหรอ หมายถึงใบหวย
อีกแล้วเหรอ
หมายถึงใบเอามันเกมมาตึงเกมมาตึง
เรื่องนี้อีกแล้วหนูจะถามแทนเพื่อนๆในกลุ่มนางงามสรุป
อ่ะพูดหน่อยค่ะ
แอนนาเท่าไหร่คะห้าสิบ
ค่ะพี่พี
ยี่ห้าอายุยี่ห้าอายุยี่ห้าฝากติดตามด้วย
อ่า
จริงๆ มันกว่านี้แน่นอน ได้เห็นฉากอะไรเยอะแยะมากกว่านั้นแน่นอน แต่เนื้อเรื่องก็สนุกฝากติดตามด้วยฮะ อย่าลืมมิลินนะ
ทุกวันเลย
ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคิดถึงนะคิดถึงค่ะ
อ่าเลิศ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  ยังไงดีคะคุณแม่ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ไฟตรงนี้หน้าเหลืองหน้าแดงกันไปหมดเด้อไฟตรงเนี้ย
มีไฟมีไฟ
อยากพาไปสัมภาษณ์ตรงนู้นเหลือเกิน
อ่ะคนละไมค์จบ
วันนี้เป็นวันที่เราแบบว่า เออ ต้องแบบว่าส่งไม้ต่อให้น้องเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับบูสนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆเนาะแล้วก็รู้สึกแอบเสียใจเล็กๆเพราะว่าแบบอ่าเหมือนแบบเราปฏิบัติหน้าที่มาทั้งปีแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกคิดถึงทั้งทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ร่วมประกวดมาด้วยกันคิดถึง moment ที่เรามาอยู่ตรงนี้นะวันนี้ที่เราประกวดค่ะ
ส่วนตัวเจสซี่เองก็ก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราคงไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าพอมาถึง moment ตรงนี้จริง ๆ มานั่งดูน้อง
อืม
rehearse มาดูน้องซ้อมอะไรกันอย่างเงี้ยมันคิดถึง moment เก่าๆ ตอนที่เมื่อปีที่แล้วเราได้แบบเป็นคนซ้อมเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ตื่นเต้นมากเนาะแล้วก็เราดูว่า
ใช่ ใครจะเป็นคนต่อไป
ใช่ ก็ถือว่าเรา ดำรงตำแหน่งมา top สามด้วยกันก็คือ หนึ่ง ปีครบถ้วนที่แล้วค่ะก็หวังว่าน้องๆที่จะขึ้นมาเป็น
ค่ะ
top สามในปีนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่แล้วก็เต็มที่กับทุกๆวันเหมือนกับพวกเราค่ะ
แล้ววันนี้ก่อนที่จะเริ่มประกวดขอ top สาม สำหรับ
<laughs>
เรารองอันดับหนึ่งแล้วเราอันดับสอง
ต้องต้องต้องขอใช่ไหมคะ
อ่ะรองอันดับหนึ่งว่าไง
อันนี้คือต้องใช่ไหมเป็นคำถามที่ต้องตอบใช่ไหม
ต่อ อยากรู้ว่าเออรุ่นพี่ได้ดู
ในสายตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เห็นน้องตั้งแต่แบบว่าวันออดิชั่นกันแล้ว
อืม ค่ะคนแรกก็รู้สึกว่ากาฟิลกาฟิลเป็นคนที่มี potential ที่จะมงมากทั้งแบบว่าในเรื่องของอาชีพแล้วก็เอ่อ performance ปีนี้ชีก็กลับมาได้แบบดีมากๆนะคะคนต่อมาก็คือ Android ค่ะรู้สึกว่า Android ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจด้วยความเอ่อสูงความสวยแล้วก็เอ่อเป็นคุณครูด้วยนะคะแล้วก็คนสุดท้ายให้เป็นแม็กซี่ลาล่าละกันค่ะเพราะว่าชอบที่น้องแบบมีความเก่งเป็นดีไซเนอร์ที่แบบตัวท็อปของประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็ชื่นชมในความสามารถแล้วก็อยากจะให้น้องๆมาร่วมในทีม top สามค่ะ
ค่ะส่วนของเจสซี่นะคะอันนี้คือเขาแบบ ความชอบส่วนตัวเนาะเราไม่ได้วิเคราะห์แบบลึกเจนเหมือนบรูซเนาะก็คือความชอบส่วนตัวก็คือหนึ่งชอบน้องซันเรย์ค่ะ
เออ
เพราะว่า อ่าน้องก็คือมีพื้นฐานเป็นนางแบบ แล้วก็มีความแบบแฟชั่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดประจำชาตินะคะ แล้วก็ชุดราตรีในรอบ preliminary คือแบบ
สุราตรี
taste เจสซี่มากๆ แล้วก็อีกคนหนึ่งแน่นอนว่าแม็กซี่ลาล่าค่ะ เพราะว่าแม็กซี่ลาล่าเนี่ยก็ในปีที่แล้วค่ะ เป็นคนทำชุดราตรีให้เจสซี่นะคะ ทั้งสองชุดเลย ทั้งรอบ prelim แล้วก็ final เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้น้องลงประกวดเองแล้วอยากเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
อืม
แล้วก็คนสุดท้ายที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็คืออ่าสไปร์ค่ะ เพราะว่าสไปร์เนี่ยเป็น taste ทิฟฟานี่ที่ไม่ใช่ taste ทิฟฟานี่คือหมายถึงว่าหน้าตารูปร่างค่ะ คือมีความเป็น taste ทิฟฟานี่แต่ว่าในเรื่องของลักษณะนิสัย แล้วก็เรื่อง taste การแต่งตัวต่างๆอะค่ะน้องมีความแบบว่า fashion forward พอสมควร แล้วก็
เลือกได้ดี
ตัดผมสั้นด้วยเรารู้สึกว่าเปรี้ยวเฉี่ยวมาก
อืม
นึกถึงเป็น feel เหมือนพี่โมจิรัชยาอะไรอย่างนั้นนะคะ
สุดท้ายนี้ก็ ฝากเป็นแบบว่ากำลังใจฝากกำลังใจให้น้องๆหน่อย
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้บอกเลยว่า moving forward จริงๆเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีอาชีพการงานที่แบบโอเคมากๆเลยแล้วก็เหมือนจะเป็น role model ที่ดีให้กับสังคมได้นะคะก็ฝากน้องๆปีนี้ด้วยค่ะคนมงต้องสมมงแน่นอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
โอเค
ทะลวน
นะคะ
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะ
อ่าเลิศๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่บุ๊กไหม โอปอไหมไปดูโอปอกัน
รอพี่บุ๊กอยู่ไหนพี่บุ๊กอยู่ไหนครับ
ใครเหลือใครอีก
โอปอมา
รอพี่เขาเสร็จก่อน
เราต้องตื่นเต้นนะว่าได้ยินไหม
สักครู่นะคะ
ไหนไม่รู้
เมื่อกี้ฉันเจออยู่ตรงเนี้ย ไปไหนเราไม่รู้ เออ น่าจะไปละ ชุดดำๆนั่นใครอ่ะ
ทุกคนคะวันนี้โอปอมาด้วยนะคะอุป
ใช
โอป่ อสุตาตาท่วงสีอ่ะ
นี่ค่ะโอปอ งั้นเราไปถ่ายถ่ายก่อน นี่นะคะ โอปอกำลังสัมภาษณ์อยู่ รอสักครู่นะคะ
เราจะไปแล้ว
เราต้องไป
ไปไหม
ไปแล้วนะคะทุกคน
นี่นะคะเดี๋ยว
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเจอกันหน้างานนะคะแล้วรถบอกเลยตอนเนี้ยย้ายกันไปที่ไลน์ทิฟฟานี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ